สวัสดีช่วงแลงครับ ตอนนี้เรากำลังแยกปลาครับผม แยกชนิดปลา แยกขนาดของปลาอยู่ครับ อันนี้ปลาค่อน้อยครับ
ตัวน้อย
โลละ100ครับตัวนี้ แยกราคาครับผม อันนี้ปลาค่อใหญ่ครับ โลละ150ครับตัวนี้ ปลาดุกก็โลละ150เด้อครับ ปลาดุกได้บ่หลายครับ ประมาณ3โล
ต้องดีเนาะ คึกคักขนาดเลย
ไปในนี่บ่
น้ำหยังใส่มันนี่ น้ำประปาบ่
น้ำหลังคาขี้แนวนี่แล้ว
อิหยังใส่นี่นี่
ลูกค้ามาแล้วครับ มาเต็มเฮือนแล้วครับ โอ้ เร็วแท้ครับ
เพื่อตามมาบ่ เมื่อปะเขาจะนึ่ง
แยกว่าสิแยกแล้วก็สิเข็นออกไปขาย อยู่สี่แยกอยู่กลางบ้านครับ คือสิหมดก่อนแล้วครับนี่ครับ บ่ทันได้ไปขายแล้ว นำมาเฮือนเลยครับ
ขอบใจจ้ะที่แถมให้
โล 2 โลครับ
ทำอะไรก็ได้ที่แถมให้ พี่โล
ไปทหารจ้า ทางที่พ่อ
แก้ว ให้เอื้อยนะพี่
เอื้อยใด เอื้อยตัวใด
รุ่นนี้นะ
ก็เอาเลยแหละป้อม
โอ้ มัน
ตัวละโลป่ะป้อมนะ
บ่ฮู้
ครึ่งโล
8 ขีด
เขาสั่งตัวละโลป่ะ เขาสั่งตัวละโลป่ะ
มัดแล้วบ่ป้อมปลาดุก
ปลาดุกเบิดละ
ตัวน้อยกว่านี้ก็ใส่เลยแหละ
3 โล
มันก็บ่น้อยปานใด มันอ้วนอยู่นะป้อม แต่มันป้อมแปม
เขาเอาถุงละโตบ่
พอดีบ่ ปลาหน่อยนึง โลนึงบาทนะ
4 ขีด
ยา ไปโลด
4 ขีด
สี่ห้า
โลละบาท ขีดละ 15 บาท
ขีดละ 15 บาท
ขีดละ 15 60 บาท 2 ขีดก็ 40 50 60
ฉันก็เอาเป็นของฉัน ฉันก็เอาให้ เอาคืนเงินคืนได้เจ็ดว่ามันเบิดปลาเค็ม
60 บาท
บ่มีแล้วปลาเค็ม
5 ขีดก็ 75 บาท
บ่มีปลาเค็ม
บ่มี
มีเงินทอน
เงินใบ50 5ซอยเดี๋ยวก็เอามาให้หลายเอามาทอด
โอ้เอาไปซื้อเลย แล้วก็เอามาหน่อย
ว่า
เออพอดีหนึ่งโล
นี่เด้ในถังนี่เด้ป้อมมันนี่ใหญ่เท่าใดนี่สำแขนผู้
มันก็ยังบ่ได้โลอีก
นี่เด้
ได้
นี่ตัวใหญ่อันนี้เนาะ
ตัวใหญ่อ้วนเลยตัวนี้
เออนี่เด้
เออ ถ้ามันตั้งหลายตัวเนาะตื้อเนาะ
ต้องไปส่งใครนะ
เอาน้ำใส่นี่กว่า
น้ำท่วมมาในนี่แหละ
นี่เอาน้ำใส่อีกนี่กว่ายันมันตายนี่ป้อมอันตาอันบอกอันป้อม
เออ ตัวนี้คือนี่เนี่ยมันคือบ่เอาตัวใหญ่
จักน้ำมันแล้ว
เอาพอแค่นั้น ลุงให้มันแหละแต่มันบ่ได้น้ำหนัก
นี่เอาน้ำใส่ป้อมที่ตาย
เอาพอแค่นั้น
ตัวนี้คือใหญ่แฮะ
อ้าวนั่นเหรอเบอนี่แยกออกในเด้อตัวนี่น่าก็แยกออกอันจอมตัวใหญ่ตัวนี้ มันมาบัดคนมาสั่งประจำจับสบาย จับเอา
เดี๋ยวเอาใส่ถุงแยงกับใส่น้ำไว้
อ้าวตัวตาย อะไรเสียเนาะเฮ้ย
คนมาละยังให้เบิ่งนี่เอาบ่
เออถ้าเล่าแน่มันมีแต่ขี้ขยุนั่น
ประมาณ3 2 ตัว 3 ตัว
สองตู้บ่
ส่งตัวส่งตัว
เออเอามาดูตัวใหญ่ๆ บ่แล้วเฮ้ย ว่าปานนั้นนายคอยเว้าได้เนาะ
จับเอาตัวใหญ่
เธอคือเอามาหลายแท้ละว่ามะเขือเนี่ยคู่ขายนะ
หัวลุงดงขายมันขึ้นไปอีกจักหน่อย อืม
เออพัดให้ค่อยนึ่งเพื่อละชองมา มันกระเปลืองแก๊สละวะสมพ่อเจ้าจังได้ลูกผู้เดียวเนาะว่าตัวเองแล้ว ค่อยลาได้ลูกตั้งสี่เสร็จแล้ว เธอจะนึ่งลายได้ฉันสิกินบ่บด ลาวะ
นี่สองตัว
พอดี
เออเนาะ
พอดีโล
เออพอดี เอา
เอาถูกรถนิ่งมา
เอารุ่นนี้
โอ้หลับ
นางเอ็มเพื่อนว่าเพื่อนก็อยากได้
เป็นยัง
ตัวใหญ่ๆนะ
ยัง